เนาะ ต่อมาตอนนี้ถ้าบิ๊กโจ๊กเข้าปัญหาคือ องค์การสตชเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่จะเป็นเช่นไร
ครับ
องค์กรนี้เป็นที่ผู้พิทักษ์ ประชาชนนะ
ครับ
ตำรวจเนี่ยผู้พิทักษ์เพื่อสันติของราชนะแต่ตอนนี้ราชมันมีสันติ แต่องค์กรตำรวจมันไม่มีสันติ
โอ้โหนี่ต้องเกมยาวนะฮะถ้ายังไงมีแถลงข่าวอะไรขึ้นมาไม่ว่านายกหรือว่าใครแล้วแต่เนี่ย เกาะติดเนชั่นทีวีนะจะมีคำตอบว่าการประชุมกตลวันนี้จะเกิดขึ้นทิศทางจะเป็นอย่างไรครับ
นั่นเป็นกตลแต่สำหรับประชาชนทั่วไป
ครับ
ตอนนี้ใครที่ใช้เป็นใช้รถไฟฟ้าใช้รถ อี วี มาฟังทางนี้
ครับ
กฟผ.เชิญผู้ที่สนใจในธุรกิจนะ สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า มาร่วมงานกันเลยพี่วี
ครับ
ร่วมงาน อี แก ที อี วี The Journey to Business Solution
อ่าฮะ
ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้แหละที่สำนักงานใหญ่ของกฟผ.ครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย แห่งประเทศไทยขอเชิญผู้สนใจในธุรกิจชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ร่วมงานกับ อี แก ที อี วี The Journey to Business Solution เป็นงานสัมมนาสำหรับผู้ที่สนใจในธุรกิจ สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า งานนี้จะรวบรวมผู้เชี่ยวชาญทั้งการออกแบบติดตั้งสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า แอปพลิเคชันสำหรับการชาร์จระบบการบริหารจัดการสถานีชาร์จพร้อมการแชร์ประสบการณ์โดยตรงจากเจ้าของสถานีชาร์จและวิเคราะห์การลงทุนในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมีบริการให้คำปรึกษาด้านการลงทุนสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าให้เหมาะสมแก่ผู้ลงทุน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีณห้อง ออดิทอเรียมกฟผ.สำนักงานใหญ่ จังหวัดนนทบุรีผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนร่วมงานโดยไม่มีค่าใช้จ่ายได้ที่ คิว อาร์ Code ตามที่โชว์นี่แหละครับ
อืม
นอกจากนี้กฟผ.ซึ่งเป็นผู้ได้ดำเนินธุรกิจด้านยานยนต์ไฟฟ้ามาเกือบสามปีกว่าสามปีแล้วพี่วี
ครับ
ตั้งแต่สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า Elect by อี แก ที แอปพลิเคชันสำหรับการชาร์จ Elexa นอกจากนี้ยังมีระบบการบริหารจัดการสถานีชาร์จ Backen อี วี กฟผ.จึงพร้อมให้คำปรึกษาแก่ผู้สนใจธุรกิจสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ตั้งแต่รูปแบบสถานีขนาดเครื่องชาร์จที่เหมาะสมกับธุรกิจ รวมไปถึง ให้บริการระบบการบริหารจัดการสถานีชาร์จด้วยครับใครที่สนใจ ไปติดตามกันได้ที่กฟผ.สำนักงานใหญ่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ครับ
เนชั่นอินไซด์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผังใหม่เวลาใหม่กับเนชั่นทันข่าว เปิดรับเช้าวันใหม่ไปกับเนชั่นทันข่าวเช้าข่าวรับอรุณที่ครบทุกรสทุกความเคลื่อนไหวทันทุกเหตุการณ์สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับช่วงเวลาใหม่ตีห้าครึ่ง และยังคงเกาะติดกีฬามันกับ Nation Sport ที่จะอัปเดตแวดวงข่าวกีฬาก่อนใครไปกับเรา แปดโมงเช้าเกาะติดทุกประเด็นข่าวขยายทุกเรื่องราวให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นกับ Morning Nation ย่อยทุกข่าวทุกเรื่องราวที่คุณอยากรู้ไปพร้อมกัน สิบเอ็ดโมงครึ่งยังคงเสิร์ฟอาหารสมองอย่างต่อเนื่องกับข้อมูลข่าวที่สดข่าวใหม่ข่าวที่ประชาชนสนใจนำมาเสนอก่อนใครใน Nation ทันเที่ยง ตามติดไปเจาะข่าวลึกขุดข่าวลับจับกระแสร้อนมาตีแผ่แบบทันเหตุการณ์ในช่วงล้วงข่าว ช่วงเวลาสี่โมงเย็นเรายังคงนำข่าวเด่นประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นในรอบวันมาให้เสพอย่างต่อเนื่องแบบทันท่วงทีกับเนชั่นทันข่าวเย็น จัดหนักจัดเต็มทุกประเด็นข่าวชนทุกเรื่องราวในแบบที่ไม่มีใครกล้าชนกับยุคนชนข่าวเวลาห้าโมงครึ่ง สรุปประเด็นเด่นรอบวันเท่าทันทุกสถานการณ์ข่าวรวบรวมเรื่องราวมาวิเคราะห์เจาะลึกในเนชั่น